ทองคำยังมีความยากในการประเมินทิศทางอยู่ แต่ว่าตอนนี้มองลง เรามองว่าถ้าเกิดสมมติว่า day จบรอบจริงๆอะครับ จุดตำแหน่งที่มองพักมาเยอะก็คือ หนึ่ง เท่าตัวเนี่ยประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เคลื่อนที่ลงมา หนึ่ง ช่วงตัวของจังหวะที่ลงมา A นี่เนาะก็ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าลึกกว่านี้ก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงนี้นะครับนะ พอ government shutdown เนาะแล้วก็ตัวเลขต่างๆ มันถูกรายงาน delay ไปนะครับนะก็ทำให้ตอนนี้คนก็มองว่าเอ๊ะตัวเลขมันยังไม่ประกาศออกมานะครับแล้วก็ดูทีท่าของเฟดนะครับที่ออกมาค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นนะทำให้เดือนธันวาคมนี้นะ Fed Fund Future ก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งมองว่าจะลดอีกครึ่งหนึ่งมองว่าจะไม่ลดนั้นก็ตอนนี้มีความสุ่มเสี่ยงตัวนี้อยู่ก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมันก็มันก็พร้อมใจครับด้วยความที่มันขึ้นมาไกลด้วยนะครับนะพอมันมีคนเห็นอาการไม่ดีมันพร้อมจะ take เนี่ยเราเห็นว่ากลุ่ม tech มันโดนมาก่อนเนาะแล้วพอไม่ลดดอกเบี้ยหรือมีแนวโน้มว่าจะลดดอกเบี้ยน้อยลงเนี่ยก็สังเกตว่าทองคำก็จะเป๋ไปด้วยกัน สำคัญมากๆระหว่างที่มันกำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่เนี่ยนะฝุ่นกำลังตลบเนี่ยให้ดูพฤติกรรมของพวกแรงซื้อแรงขายพวกธนาคารกลางพวกกองทุนต่างๆนะครับถ้าเห็นสัญญาณทรายว่าเข้ามาซื้อเข้ามาสะสมอันนั้นแหละจะเป็นจุดที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะใกล้ bottom ของรอบของการพักฐาน
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
สำหรับในมุมมองของตัวทองคำนะครับนะขออนุญาตเปิดชาร์ตนิดหนึ่ง ทองคำก็เหมือนกันครับนะคราวที่แล้วเรา run trend กันมาด้วย time frame day ต้องบอกว่า time frame day ทองคำเนี่ย ระบบแนว trailing เนี่ยขึ้นมานานแล้วนะครับนะแล้วก็คราวแล้วเราให้แนวเอาไว้ประมาณสัก สี่หมื่นหนึ่งพัน แถวบริเวณนี้นะครับวัสดุลงมาเนี่ยก็ระมัดระวังจะจบรอบนะครับนะก็สุดท้ายก็จบรอบแล้วการ rebound ตรงนี้มองว่าเป็น rebound เพื่อลงต่อก่อนนะในเชิงเทคนิคนะครับเหมือนกัน คล้ายๆกับตัว Bitcoin แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าดูกันให้ดีๆนะครับดูกันให้ดีๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวทองคำเนี่ยถือว่า outperform กว่า Bitcoin นะใน ใน magnitude ของการเคลื่อนที่จริงๆ Bitcoin เนี่ยสูญเสีย สูญเสียความเป็น outperform เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วถ้าโฟนจำได้พี่จะบอกในคราวที่แล้วว่าถ้าเทียบระหว่าง Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยใน magnitude ของการเคลื่อนที่เนี่ย Bitcoin ก็จะสู้ไม่ได้นะครับนะ Ethereum ก็ยังเคลื่อนที่ได้แรงกว่าหมายถึงว่า magnitude ในการเคลื่อนที่นะนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะ Ethereum จะเคลื่อนที่ได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับนะ เอ่ออันนี้ต้องมาดูตอนพักฐานนะครับว่าสองอันนี้จะพักลึกขนาดไหนถ้าเกิดสมมติ Bitcoin พักลึกกว่า Ethereum พักน้อยกว่าอันนี้เริ่มน่ากังวลสำหรับ Bitcoin แล้วนะครับนะแต่ว่าอันนี้เมื่อกี้เลยเดี๋ยวย้อนกลับไปดูทีก็ได้ตรงนั้นนะครับเพราะเมื่อกี้ไม่ไม่ดูชาร์ต Ethereum เราข้ามมาที่กราฟทองคำเนี่ยทองคำถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่มองว่าพักฐานอยู่นะครับแต่ว่า Magnitude ของการเคลื่อนที่ถือว่ายังแข็งแรงกว่า Bitcoin มากเพราะ Bitcoin เนี่ยทำทำ lower low ลงมาแล้ว หรือทำ new low ลงมาแล้ว อันนี้ยังนะครับใน time frame day เหมือนกันเนาะดูจากรูปทรงของ time frame day ต้องบอกก่อนว่าตัวทองคำเนี่ยเอาจริงๆไม่มีสัญญาณเตือนในฟากของตัวที่เป็น bearish divergence ในระดับของ time frame day ยังไม่มีเนาะมันมีความน่ากังวลอยู่ว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยอาจจะอาจจะพักไม่เยอะและมีโอกาสทำ new high ต่อได้นะครับนะอันนี้ต้องไปดูในโครงสร้างระดับ สอง ชั่วโมงถัดไป แต่ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าเกิดสมมติว่า day จบรอบจริงๆอะครับนะจุดตำแหน่งที่มองพักมาเยอะก็คือ หนึ่ง เท่าตัวเนี่ยประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้คือเคลื่อนที่ลงมา หนึ่ง ช่วงตัวของจังหวะที่ลงมา A นี่เนาะก็ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าลึกกว่านี้ก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงนี้นะครับนะส่วนตัวผมมองว่าด้วยความที่มันยังไม่มีตัว bearish divergence มาเตือนเนี่ยนะครับอาจจะลงแค่ หนึ่ง ช่วงตัวก่อนอ่าอาจจะเป็น หนึ่ง ช่วงตัวก่อนนะแล้วก็มีโอกาสจะทำ new high หรือมองว่าเดี๋ยวตัวนี้อาจจะกลายเป็นแค่ wave สี่นะครับ wave สี่แล้วจะไปทำ wave ห้ากันใหม่ในระดับของ time frame day นะมองมองนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเราไม่เห็นสัญญาณ bearish มาเตือนงั้นถ้าไม่มี bearish มาเตือนเนี่ยเราจะประเมินไว้แค่หนึ่ง หนึ่งช่วงตัวพอนะครับตรงนี้นะอ่าก็คือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบงั้นตรงนี้ก็ในทองคำเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก่อนเบื้องต้นมองตรงนี้ก่อนนะครับถามว่าเอ๊ะแล้วทองคำเนี่ยครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยระดับที่สั้นลงมาเนี่ยใน time frame ของ สามสิบ นาทีเนี่ยตำแหน่งไหนที่น่าสนใจนะครับนะเอ่อถ้าเราดูจากภาพของ สามสิบ นาทีเนาะตอนนี้มันทำ low ไหลลงมาเรื่อยๆก่อนนะครับนะทองคำเนี่ยต้องขึ้นมาทะลุนะครับตัวแถบสีส้มตัวนี้ครับซึ่งเป็น วี ดับ Band หรือว่าทุนเฉลี่ยของทุกคนนะครับในตลาดนะครับเส้นสีเส้นสีส้มเนี่ยเป็นทุนเฉลี่ยเนาะส่วนไอ้ตัว band ด้านบนด้านล่างเนี่ยเป็นการบวกค่า standard deviation เข้าไปหนึ่ง หนึ่งเท่านะครับหมายความว่าถ้ามันทะลุขึ้นไปเป็นสัญญาณที่พักตัวจบนั่นเองนะครับงั้นทองคำในภาพของ สามสิบ นาทีนะครับถ้าขึ้นมาสูงเกิน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าพักฐานจบแล้วในภาพของ สามสิบ นาทีก็จะเป็นสัญญาณที่พร้อมที่จะวกตัวกลับขึ้นไปซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าดูจากรูปเมื่อกี้ time frame day เนี่ยมันไม่ควรจะผ่านอันดับแรกไม่ควรจะผ่านนะเราก็ต้องทำ lower low ไปเรื่อยไปถึง target ค่อยว่ากันไปนะครับนะแต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยนะครับนะก็ก็พักตัวจบก็จะเป็นสิ่งที่เมื่อกี้เรากังวลไว้ว่าไอ้ตอน time frame day ตอนพักฐานลงมาดันไม่มีสัญญาณ bearish divergence แล้วมันทิ้งลงมาแรงอาจจะจบแค่ wave สี่แค่นั้นนะครับงั้นทองคำอย่างนี้ยังมีความยังมีความยากในการประเมินทิศทางอยู่แต่ว่าตอนนี้มองลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเกิน สี่หนึ่งแปดศูนย์ up ขึ้นไปมีโอกาสที่จะเริ่มพลิกฟื้นกลับขึ้นมาแล้วนะครับและจะมีโอกาสจะพักตัวจบได้นะครับสำหรับตัวทองคำนะครับนะอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะอืม
ค่ะอาจารย์
ครับ
ซึ่งพอพูดถึงทองแน่นอนค่ะหลายคนอาจจะมองภาพยาวไปจนถึงช่วงที่น่าจะเป็นสัญญาณดีของทองคือช่วงเอ่อกุมภาด้วยมกราด้วยหลังจากนั้นด้วยอาจารย์มองยังไงคะในภาพระยะยาวหลังจากนี้มันมันจะน่าสนใจกว่านี้ไหมคะหรือว่ามันจะไปในทิศทางไหนคะ
ยังคงเห็นด้วยนะครับ จากที่นักวิเคราะห์ในบ้านเราออกมาตบเท้าพูดกันพร้อมกันว่า seasonal อ่า seasonal ของตัวทองคำเนี่ยมันมักจะเนี่ยช่วงตุลาอะไรพวกเนี้ยนะครับนะมันมักจะพักฐานลงมาแล้วพฤศจิกาธันวาอาจจะบวกขึ้นมาได้นะครับนะประมาณธันวาเนี่ยคนก็มองว่าบวกมกราด้วยอะไรเงี้ยงั้นยังคงมองว่าในช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะของการพักฐานอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมา comeback ได้คราวนี้ต้องติดตามในเรื่องของธนาคารกลางต่างๆว่ายังคงเข้าสะสมทองคำในช่วงจังหวะลงมาอยู่ไหมรวมรวมทั้งกองทุนด้วยนะครับถ้าเกิดลงมาแล้วพวกนี้เข้าเก็บเข้าสู้เนี่ยนะครับนะก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะพักตัวจบผมยังมองว่าทองคำในปีหน้ายังคงน่าสนใจเนาะตอนนี้เราแค่รอจังหวะใน time frame day ครับว่าไอตัวที่เป็น hot money ที่เข้าเก็บสะสมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยตอนที่เขาลงอะครับไอเนี้ยมันยังเข้าเก็บอยู่แต่ว่าสังเกตว่าการเขาเก็บตอนหลังเขาเก็บน้อยลง แสดงว่า แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะลงอีกรอบหนึ่งเอ่อคือถ้าถ้าไอ้นี่เก็บสู้แสดงว่ามันพักตัวจบเนี่ยผมยังงงว่าด้วยความที่เขาเก็บน้อยลงอะอาจจะมีวูบแล้วถ้าวูบลงมาเงี้ยครับไอ้นี่ชาร์ตไอ้ตัวเนี้ยบวกขึ้นมาแน่นๆขึ้นมาเงี้ยแสดงว่าตรงนั้นจะจบงั้นเวลาเราดูตำแหน่ง hot money เข้าเก็บเราจะดูตำแหน่งแนวรับสำคัญในเชิงเทคนิคด้วยพวกนี้ถ้าเกิดเขาเก็บงั้นแสดงว่าตรงนั้นมีโอกาสที่จะรับรับอยู่นะผมยังกังวลว่าน่าจะวูบสักครั้งหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้มองที่ระดับ ข้างล่างนะพี่มองที่ระดับแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นนะครับนะตรงระดับตัวทองคำก็คือประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยประมาณในมุมของ Technical Time Frame Day ครับอืมยังยังมองว่าทองคำมีความน่าสนใจนะครับมาด้วยความที่ยังมี Hot Money เข้าเก็บแล้วก็รูปทรงของเขายังมีโอกาสจะขึ้นต่อได้แค่ตอนนี้รอพักฐานให้จบเท่านั้นเองนะครับ อืม
ค่ะอาจารย์พอพูดถึงทองคำอีกประเด็นหนึ่งคือเมื่อครั้งที่แล้วเฟิร์นจำได้ว่าอาจารย์พูดว่าก่อนหน้านี้เองก็อาจจะไม่ได้สนใจในฝั่งของเรื่องปัจจัยต่างๆโดย
ครับ
เอ่อ economic หรือใดๆก็ก็ตามนะคะมากขนาดนั้นแต่หลังๆเริ่มเข้าใจและเริ่มสนใจในฝั่งนี้ด้วยก็เลยอยากจะทราบว่าในมุมของที่เป็นปัจจัยอื่นๆที่นอกเหนือจากในเชิงของกราฟเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าหนึ่งเลยคือตอนนี้หลายคนกำลังรอเรื่องเฟดเรื่องของดอกเบี้ยในช่วงเดือนธันวาอาจารย์มองว่าเรื่องนี้มันน่าจะส่งผลต่อราคาทองด้วยไหมคะ
อืม อันนี้ชัดเจนเลยพอ พอ government shutdown เนาะ แล้วก็ตัวเลขต่างๆมันถูกรายงาน delay ออกไปนะครับนะก็ทำให้ตอนนี้คนก็มองว่าเอ๊ะตัวเลขมันยังไม่ประกาศออกมานะครับแล้วก็ดูทีท่าของเฟดนะครับที่ออกมาค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นนะทำให้เดือนธันวาคมนี้นะ Fed Fund Future ก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งมองว่าจะลดอีกครึ่งหนึ่งมองว่าจะไม่ลดนะครับงั้นก็ตอนนี้มีความสุ่มเสี่ยงตัวนี้อยู่ก็จะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมันก็ มันก็พร้อมใจครับด้วยความที่มันขึ้นมาไกลด้วยนะครับนะพอมันมีคนเห็นอาการไม่ดีมันพร้อมจะ take เนี่ยเราเห็นว่ากลุ่ม tech มันโดนมาก่อนเนาะแล้วพอไม่ลดดอกเบี้ยหรือมีแนวโน้มว่าจะลดดอกเบี้ยน้อยลงเนี่ยก็สังเกตว่าทองคำก็จะเป๋ไปด้วยกันคราวนี้ก็ต้องรอดูครับว่าตอนที่เขารายงานตัวเลขต่างๆออกมาทางอเมริกานะครับมันทำให้ดูว่าเศรษฐกิจมันโอเคอะไรยังไงไหมแล้วก็เฟดจะยังกลับเข้ามาเพิ่มดอกลดดอกเบี้ยต่อไหมนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูตรงนี้งั้นตัวนี้เป็นเป็นปัจจัยที่ overhang ที่ตลาดกำลังรออยู่ว่ามันจะออกมาทิศทางอะไรยังไงยังไงไหมแต่ว่าสุดท้ายแค่ overhang เนี่ย ทุกคนมันก็พร้อมที่จะ ที่จะเผ่นออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นสัญญาณที่ ที่ดี คือรีบพักซะ แล้วถ้าตัวเลขออกมาโอเคเนี่ย คราวนี้จะขึ้นแรงแล้วทำ new high เลย สมมุติว่าตอนนี้กำลังพักๆกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วลงมายังไม่ลึกมาก ยังดูแบบว่าลงไม่ได้ลึกเท่าไหร่ ก็ถ้าตัวเลขออกมาแย่ แล้วพร้อมที่จะลดดอกเบี้ยเพิ่ม คราวนี้ครับ สินทรัพย์เสี่ยงทำ new high เลยนะ งั้นรอดูเฟด ถ้าเกิดเฟดบอกว่าธันวานี้ลด ผมว่าเนี่ยกลับขึ้นมาทำ new high เลย อืม ครับผม ครับ งั้นก็
ค่ะอาจารย์
รอตัวนี้สักนิดหนึ่งครับ อืม
ค่ะ หวังว่าคางคกจะได้กลับมาร่าเริงอีกรอบหนึ่งค่ะอาจารย์
<chuckles> หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น <chuckles> คือคือพอขึ้นทุกคนก็
ค่ะ
happy นะ happy อาจารย์ก็ happy กับทุกคนด้วยนะ เข้าใจได้ ยิ่งตอนนี้ เอ่อ อากงอาม่าไปซื้อทองคำนี่ก็เหงาหงอยกันเลยช่วงนี้นะ ไม่ ไม่ ไม่คึกคักเหมือนก่อนหน้าเลย อืม ครับผม
ค่ะอาจารย์ในทางกลับกันเรามีอะไรที่เราควรจะต้องจับตาดูหรือว่าระวังที่น่าจะส่งผลต่อทองในช่วงนี้จนถึงสิ้นปีนี้อีกไหมคะ
เอ่อ เมื่อกี้เราพูดกันเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนาะ แล้วก็เรื่องของเฟดที่จะลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะ คราวนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของตัวเลขการจ้างงานด้วยแหละนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องดูด้วยว่ามันออกมาลดน้อยถอยลงไหมนะครับ ถ้ามันลดน้อยถอยลงก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะเอ่อลดดอกเบี้ยรวมทั้งตัวเงินเฟ้อต่างๆนะครับ ที่ประกาศออกมานะ เป็นตัวเลขที่ต้องรอแหละทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือต้องรอทางอเมริกาประกาศเลย นี่คือเป็น global เนาะ ก็จะมีผลต่อทองคำ ส่วนภาวะสงครามผมว่ามัน มันไม่ค่อยเอฟเฟกต์เท่าไหร่ เออ โดยส่วนตัวนะ อ่า หลายคนจะบอกว่าใช่ คือเรายังมองว่าสงครามตอนนี้มัน มันแทบจะไม่ ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับนะ มันไม่ได้แบบ เออ รุนแรงอ่ะ อืม ส่วนตัวนะครับ อันนี้ต้องพูดก่อน หลายคนบอก เอ้ย อาจจะมีคนเสียชีวิตอยู่เลย อาจารย์จะบอกไม่รุนแรงอะไร แต่ผมมองว่าถ้ามันรุนแรงป่านนี้มันเล่นข่าวนี้ตั้งนานแล้ว ตอนนี้คือเรื่องนี้ก็เงียบไปนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกามากกว่านะครับนะ งั้นก็ปัจจัยทองคำให้ ให้ดูตรงนี้ แล้วก็สำคัญมากๆระหว่างที่มันกำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่เนี่ยนะ ฝุ่นกำลังตลบเนี่ย ให้ดูพฤติกรรมของพวกแรงซื้อแรงขายพวกธนาคารกลางนะครับ อันนี้รอฟังนักวิเคราะห์บ้านเราเลย ซึ่งเขาตามตัวเลขนี้อยู่แล้ว พวกกองทุนต่างๆนะครับ ถ้าเห็นสัญญาณทรายว่าเข้ามาซื้อเข้ามาสะสมอันนั้นแหละจะเป็นจุดที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะใกล้บอททอมของรอบของการพักฐาน อันนี้ให้ทุกคนติดตามตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับนะ ก็ฟังนักวิเคราะห์ของบ้านเรานี่แหละ ทาง TraderKP ก็สัมภาษณ์ประจำอยู่แล้ว ลองติดตามตัวเลขพวกนี้ดูนะครับ อืม
ค่ะอาจารย์เห็นด้วยมากๆค่ะ
ครับ
TraderKP เรามีอัปเดตให้ตลอดกับคุณผู้ชมนะคะ <chuckles>
ครับ ครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้เราขอในฝั่งของทองไทยบ้างค่ะอาจารย์อาจารย์มองทิศทางเป็นยังไงบ้างคะหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่เราควรจะต้องจับตาดูหลังจากนี้อีกไหมคะ
ครับ ครับ ทองไทยบ้านเรานะครับนะ ก็ต้องดูเรื่องค่าเงินบาทเนาะ เป็นองค์ประกอบหลักๆเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตดูค่าเงินบาทนิดนึงนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ตัว direction ของทองคำที่เหวี่ยงแรงอะครับ มันแทบจะกลืนกินนะครับนะ การ การอ่อนค่าของค่าเงินบาทอยู่แล้วหมายความว่าต่อให้ค่าเงินบาทอ่อนค่ากว่านี้แรงๆสักนิดหนึ่งอ่ะก็อาจจะไม่ไม่มีผลกับทองคำเท่าไหร่ถ้าเกิดทองคำยังคงลงลงแรงอีกวันละห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญอย่างนี้นะนึกออกไหมคืออ่อนเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับนะเท่าที่คุยจากนักวิเคราะห์มาเนี่ยเรามองว่าค่าเงินบาทเนี่ย ไอตัวเบาะแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบสองบาทนะมองว่าถ้าเกิดหลุดตัวเนี้ยก็อาจจะเห็นทางแบงก์ชาติหรืออะไรเข้ามาเนี่ยเข้ามาเริ่มดูนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะเข้ามา sanction หรือเปล่านี่ที่ฟังนักวิเคราะห์มานะต้องต้อง refer นิดหนึ่งว่าคือ ก็มองว่าสามสิบสองบาทเป็นแนวรับที่น่าสนใจแล้วก็มีโอกาสที่จะรับอยู่ในโซนบริเวณนี้นะครับคราวนี้ค่าเงินบาทเองนะครับต้องบอกก่อนว่า จุดที่มันจะพลิกฟื้นจริงๆนะครับก็คือต้องผ่านตัวบริเวณ neckline สำคัญนะครับนะจุดที่เขาทำแนวต้านแข็งๆเอาไว้หลายๆโซนแถวบริเวณนี้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสองจุดเก้า ถึง สามสิบสามจุดสาม มันแปลว่าถ้าเกิดทะลุ สามสิบสาม บาท up ขึ้นไปนะครับนะก็ time frame day เนี่ยถือว่าพลิกฟื้นละนะครับในรูปทรงแบบนี้เราจะมองเป็น invert head and shoulder หมายความว่า ก็คือเกิดจุดกลับตัวดับของ time frame day นั่นเองก็ยกฐานขึ้นไปได้หนึ่งช่วงตัวด้านบนงั้น ถ้าขึ้นมาเห็นสูงเกิน สามสิบสาม บาทเนี่ยจะเข้าแบบอ่อนค่าแบบจริงจังย้ำว่าอ่อนค่าแบบจริงจังนะครับงั้น ถ้าใครอยากเชียร์ทองทองคำขึ้นต้องมาลุ้นให้เงินบาทอ่อนด้วยนะครับนะทองไทยบ้านเราเนาะเออนะครับแม้ว่าทองอาจจะ ทองไม่ไปไหนอะแต่ถ้าเงินบาทมันขึ้นด้วยก็คุณก็ได้ตังค์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับนั้นจังหวะนี้ นะครับทองลงบาทยังแข็งค่าอยู่ก็อาจจะเป็นจังหวะสะสมทองคำก็ได้นะครับนะเพราะว่าดูรูปทรงแล้วเนี่ยนะครับถ้าสามสิบสองบาทมันเป็น downside เนี่ยก็ก็ถือว่ามี limit ของด้านล่างเนาะข้างบนเปิดกว้างแต่ข้างล่างมี limit อย่างเงี้ยมันก็เป็นโอกาสที่ หลายคนจะสะสมทองไทยก็เป็นไปได้ในขณะที่ทองโลกยังคงร่วงอยู่ด้วยนะครับอืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ